ประวัติการศึกษา คุณครูสุธาทิพย์ เอื้อสามาน จบการศึกษาชั้นป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านสวายสอประชาบูรณะ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สาม ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่วิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ วิชาเอกหกรรม ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประวัติการทำงาน คุณครูสุธาทิพย์ เอื้อสามาน ได้บรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านบัวถนน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คุณครูสุธาทิพย์ เอื้อสามาน ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านสวายโสประชาบูรณะ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี
ค่ะ ทุกอย่างที่ได้มารายงานทั้งหมดนะลูกและนี้ อีกไม่กี่วันก็จะมีวันหยุด อ่าของ คณิตศาสตร์ปหนึ่งเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะอ๋อใครเขียนได้โดยไม่ดูที่เขียนได้ไหมลูก เขียนใส่ชุดได้ไหมนี่ เขียน ไหน สุกัญญาเก่งมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสุธาทิพย์ เอื้อสามาน รับราชการครูเป็นระยะเวลา ยี่สิบแปด ปี ปฏิบัติงานมาทั้งหมดสองโรงเรียน ได้มุ่งมั่นอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติ รับใช้แผ่นดิน ดีใจที่ได้เป็นแสงเทียนส่องทางสว่างให้ลูกศิษย์ทุกคน เป็นคนไทยที่มีคุณภาพ ยี่สิบแปด ปีกับบทบาทแม่พิมพ์ของชาติ ได้เเห็นความเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ระบบการศึกษาไทยมากพอสมควร วันเวลาที่ผ่านมา ได้เห็นพัฒนาการของลูกศิษย์จบการศึกษาหลายรุ่นไปพัฒนาบ้านเมือง สังคม และประเทศชาติ วันนี้ครบวาระการเกษียณอายุราชการ ขอให้ทุกท่านมีพลังในการพัฒนาการศึกษา และประสบกับความสุขความเจริญสำหรับดิฉันถึงวาระแล้วที่ต้องอำลาชีวิตราชการ ชีวิตที่เคยยืนอยู่หน้ากระดานดำกับกล่องชอล์กและนักเรียนที่นั่งฟัง ดิฉันพร่ำสอนในห้องเรียนจนกลายเป็นอดีต แต่จิตวิญญาณแห่งความเป็นครูของดิฉันยังคงอยู่ตลอดไป
สวัสดีค่ะ